โค้ชอ๊อตพอใจฟอร์มซ้อมวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดชื่อ 14 นักตบชนโปแลนด์ VNL 2025 ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นชุดแรกดวลโปแลนด์ศึกเนชั่นลีก 2025 โค้ชอองลเดาชี้ซ้อมดีกัปตันเพียวมั่นใจทีมพร้อมลุย ความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนเปิดฉากศึก FIVB Women's Volleyball Nation League 2025 สนามแรกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนล่าสุดโค้ชอองเกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรเฮดโค้ชของทีมพอใจกับภาพรวมการฝึกซ้อมพร้อมประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นชุดประเดิมสนามออกมาเรียบร้อยโดยมีกัปตันเพียว อัชราพรคงยศนำทีมลุยโปแลนด์ทีมไทยลงฝึกซ้อมที่สนามเนชั่นแนลสเตเดียมซึ่งเคยใช้แข่งขันโอลิมปิกเกม 2008 เพื่อปรับตัวให้คุ้นเคยกับสถานที่จริงใช้เวลาราว1ชั่วโมงครึ่งโดยเน้นวอร์มร่างกายและทบทวนระบบการเล่นหลังฝึกซ้อมโค้ชอ๊อตเผยว่าวันนี้พอใจกับผลงานของลูกทีมมากการเปลี่ยนแปลงกติกาในปีนี้ไม่มีผลกระทบใดๆเพราะนักกีฬาทุกคนเข้าใจกฎใหม่เป็นอย่างดีและพร้อมเล่นตามระบบที่ซ้อมไว้อัชราพรคงยศกัปตันทีมให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าทุกคนในทีมพร้อมมากเกมกับโปแลนด์เป็นงานหนักแต่เรามีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้าแม้ช่วงแรกจะต้องปรับตัวกับอากาศที่แห้งและบางคนมีเจ็บคอแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อ 14 นักกีฬาชุดลุยแมตช์เปิดสนามกับโปแลนด์ดังนี้อัชราพรคงยศกัปตันทีมชัชชุออน โมกศรีวริศราศรีทาเลิศสศิภาพร จันทวิสูตรดลพร สินโพ ทิมพิชยา กกรำ ธนัชชา สุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยา บำรุงสุข วิมลรัตน์ ธนพันธ์ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง พรพันธ์เกิดปราดณัฐนิชา ใจแสน ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะประเดิมสนามพบกับโปแลนด์ในวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง VBTV Volleyball TV แพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของ Volleyball World ทางเว็บไซต์ tv.volleyball.com และแอปพลิเคชันทั้งระบบ iOS และ Android